สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่ไหมก็มาที่สวนเกษตรผสมผสานนะคะ มาดูต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แม่ไหมก็ปลูกด้านนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งขึ้นแล้วนะคะ ก็เอาปลูกแบบนอนราบเลยนะคะ เริ่มตั้งแล้วค่ะ ถ้าปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วป่านนี้ก็โตแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ไหมคิดว่าด้านนี้แม่ไหมจะปลูกต้นไม้อย่างอื่นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลง ลองปลูกทั้งพริกทั้งมะละกอบริเวณริมร่องน้ำด้านนี้ ก็จะมีมะพร้าวนะคะ ประมาณ 10 กว่าต้น เพราะว่าเราก็ลงกะระยะห่างห่างกัน 3-4 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มนะคะ เริ่มสดชื่น เริ่มตั้งแล้ว ปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้คนก็หันมาปลูกผลไม้กันเยอะแล้วนะคะ นี่ก็เป็นของญาติค่ะ วันนี้เขาก็มาทำระบบน้ำนะคะ ก็เอาไว้ให้แม่ไหมคอยรดน้ำให้เขา เดี๋ยวไปดูสูตรง่ายๆที่เราจะบำรุงต้นมะพร้าวปลูกใหม่กันนะคะ สูตรง่ายมากๆเลยค่ะ แม่ไหมก็ใช้สูตรนี้นะคะ ปกติก็ต้องรดน้ำแบบน้ำเปล่าๆแบบแล้วนะคะ แต่ว่าเราเติมวิตามินให้เขาสักหน่อยดีกว่าค่ะ น้ำเปล่า 5 ลิตร แล้วก็นมจืดนะคะ มีวิตามินต่างๆมากมาย มีแร่ธาตุที่สมบูรณ์นะคะ แม่ไหมก็ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และตัวต่อไปก็จะใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ย ถ้าใครไม่ได้หมักทำแบบจุลินทรีย์นะคะ สามารถใช้น้ำซาวข้าวที่เราซาวข้าวหุงข้าวทุกวัน สามารถนำมาราดรดได้เลยนะคะ ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็จะกวนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะไปราดรดบริเวณโคนต้นมะพร้าวนะคะ ที่เราปลูกใหม่ๆได้เลย วิธีนี้นะคะจะช่วยให้ต้นมะพร้าวสดชื่นแข็งแรงเร็วมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ปลูกใหม่ๆเลยค่ะ รดเลยนะคะ ดีกว่ารดน้ำเปล่าๆนะคะ ดินบริเวณนี้ปลูกพืชไร่มาเนิ่นนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันหรือว่าข้าวโพดนะคะ สลับกันอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ แม่ไหมเพิ่งเปลี่ยนมาทำสวนผลไม้ อันนี้ปลูกปีที่แล้วก็เริ่มโตแล้วนะคะ เราเพิ่มวิตามินให้กับดินค่ะ พอดินสมบูรณ์นะคะ ต้นพืชต้นมะพร้าวที่เราปลูกไปก็สมบูรณ์แน่นอนค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถทำได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อต้นมะพร้าวจริงๆนะคะ เพราะว่านมเองก็มีประโยชน์ เพราะขนาดตัวแม่ไหมเองนะคะ ยังต้องดื่มนมทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงแล้วค่ะ ก็เลยต้องดื่มนมนะคะ เพื่อบำรุงส่วนที่สึกหรอนะคะ เพื่อจะได้มาทำเกษตรได้ค่ะ ร่างกายก็จะได้แข็งแรงค่ะ เหมือนกันค่ะต้นไม้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาต้นเขาแข็งแรงนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ ด้วยปุ๋ยน้ำแบบประหยัดที่มีอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ สามารถที่จะบำรุงต้นมะพร้าวของเราให้เจริญงอกงามได้ แม่ไหมเองก็อยากมีต้นมะพร้าวนะคะ ที่สวยงามอยู่ในร่องสวนร่องน้ำแบบนี้นะคะ พยายามที่จะให้โตไวๆค่ะ เพราะเขาบอกว่ามะพร้าวที่ซื้อมานะคะ เจ้าของสวนเขาปลูก2 ปี 8 เดือนเป็นลูกนะคะ แต่ว่าแม่ไหมอาจจะยังทำได้ไม่ขนาดเขานะคะ เพราะว่าเขาบำรุงจริง ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะคะ เปิดน้ำนี่แบบโหให้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ แม่ไหมก็เลยพยายาม แม่ไหมก็ปลูกต้นมะพร้าวตามสไตล์ของแม่ไหมนะคะ ปลูกแบบง่าย ๆ แบบนี้ละค่ะ ให้น้ำเขาวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ก็เพียงให้เขาได้อยู่รอดได้ดูดซึมไม่ได้แห้งเหี่ยวจนเกินไป เพื่อที่จะรอน้ำฝนนะคะ ในช่วงที่ใกล้จะมาถึงนี้ แม่ไหมก็ค่อยๆประคับประคองเขาไว้นะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่อยู่รอบๆสวนนะคะ ที่แม่ไหมได้ปลูกได้ทำนะคะ ด้วยตัวของแม่ไหมเองคนเดียวค่ะ ก็ค่อยๆทำนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ก็จะเต็มสวนขึ้นมาเอง ลองทำดูนะคะ สูตรง่ายๆ ในการบำรุงต้นมะพร้าวน้ำหอม หรือว่าต้นพืชผักผลไม้ที่เราปลูกอยู่แบบนี้ เป็นสูตรที่ประหยัดนะคะ หาได้ง่าย ๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรา ขอบคุณที่ติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ